ค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าไปดูทางด้านของนายกรัฐมนตรี คุณแพทเอออดีตนายกรัฐมนตรี วันนี้ลงรูปใน ไอ จี ไม่รู้มีนัยยะหรือเปล่า
อืม
แต่ลงรูปแบบอารมณ์ดีเลยเพราะลูกสาวของคุณทักษิณเนี่ยวันนี้ลงรูปใน
ค่ะ
ไอ จี ใส่เสื้อผ้าแบบสบายๆแล้วก็จิบ เขาเป็นไรนะร้านกาแฟใช่ป่ะ
เป็น ใช่ค่ะ เป็นร้านกาแฟจริงๆเมื่อวานนี้วันที่เจ็ดค่ะ เพราะบอกว่าเติมพลังวันหยุดก่อนเข้าพักพรุ่งนี้
อืม แล้ววันนี้เองคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหมก็เดินทางมาพักจริงๆอ่าไหนดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งเห็นบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยนักข่าวถามตั้งแต่เรื่องของคุณทักษิณแล้ว
ใช่
แล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าเดี๋ยวให้รอดูแต่หลังจากนั้นตอนบ่ายสามโมงเนี่ยอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางออกจากพรรคนะครับผู้สื่อข่าวได้ถามถึงโผครม.เป็นอย่างไรบ้าง อ่ะแล้วไม่ถามคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะ
อาจจะ ให้วิพากษ์วิจารณ์ว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างหรือเปล่า
ตอบไหม
บอกว่าแล้วแต่ท่านนายกเขาจัดเลยไม่มีคอมเมนต์อะไรค่ะแล้วผู้สื่อข่าวก็ถามคุณอุ๊งอิ๊งว่าภายในสี่เดือนจะแก้วิกฤตได้ไหมกับครม.ชุดนี้คุณอุ๊งอิ๊งตอบว่าทุกเวลามันมีค่าอยู่แล้วจะนานเท่าไหร่ก็ตามก็ให้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนผู้สื่อข่าวถามต่ออีกจะฝากอะไรกับรัฐบาลชุดนี้ไหมคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าไม่มีหรอกค่ะทำงานเต็มที่ค่ะ
เห็นโผครมเบื้องต้นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ต้องแล้วแต่ท่านนายกเขาจัดเลยค่ะไม่ไม่ไม่มีคอมเมนต์อะไร
สี่เดือนคิดว่าจะสามารถแก้วิกฤตได้ไหมคะกับ
มีอะไรอยากฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่ไหมคะ
หน้าตาครม
โอเคเดี๋ยวจะไปจริงๆทุกเวลามันมันมีค่าอยู่แล้วนะคะจะจะนานเท่าไหร่ก็ตามก็ขอให้ทำเพื่อพี่น้องประชาชน
มีอะไรอยากฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่ไหมคะ
ปล่อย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 โอ้ยไม่ใคร
สั้นๆสำหรับท่านอดีตนายกส่วนคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับคุณผู้ชมฮะออกมาบอกเรื่องคุณนพดลปัทมะลาออกใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
โดยคุณภูมิธรรมเองบอกว่ากรณีคุณนพดลปัทมะลาออกจากสสและสมาชิกพรรคเพื่อไทยเขาคงรู้สึกไม่สบายใจกับสภาที่เป็นแบบนี้จึงลาออกไปซึ่งเห็นบอกว่าเขาได้โทรศัพท์มาคุยกับผมแล้วเดี๋ยวลองเปิดภาพคุณนพดลปัทมะขึ้นมาด้วยเนี่ยนะฮะ คือเห็นบอกว่า อ๋อการลาออกจากสสและสมาชิกพรรคเดี๋ยวก่อนนะคือยังไม่ลาออกจากสมาชิกใช่ไหมครับเมย์
คุณถ้าเป็นฟังคุณภูมิธรรมนะคะคือคุณภูมิธรรมบอกว่าลาออกจากสสเพราะไม่สบายใจที่สภาเป็นแบบนี้แต่ณปัจจุบันยังไม่ลาออกจากสมาชิกพรรคยืนยันได้เลยเพราะคุณภูมิธรรมบอกว่ายังคุยโทรศัพท์กับคุณนพดลอยู่ที่ว่าจะช่วยกันทำงานสร้างพรรคให้แข็งแรงขึ้นมาค่ะ
อืม
แล้วก็ถามคุณภูมิธรรมอีกว่ากังวลไหมว่าสี่เดือนหลังจากนี้จะมีสมาชิกของเพื่อไทยทยอยลาออกไปอีกนะคะคุณภูมิธรรมบอกไม่มีหรอกเดี๋ยวพวกเราจะคุยกันให้ชัดเจนเพื่อเตรียมการเลือกตั้ง
นี่ แต่คำถามที่ไม่ตอบคือคุณเฉลิมอยู่บำรุง
อืม
หันหลังขึ้นตึกเลย
ค่ะ
นพดลไม่มีอะไรครับเขา เขาก็รู้สึก ไม่สบายใจกับสภา ที่เป็นแบบนี้ก็ลาออกไปแต่ก็ได้โทรคุยกับผมแล้วว่ายังจะมาช่วยกันทำงานสร้างพรรคให้แข็งแรงยังไม่ได้ลาออกจากสมาชิกพรรคแล้วก็ยืนยันโทรคุยกับผมอยู่หลายครั้งเมื่อวาน
แล้วกังวลไหมคะสี่เดือนจากนี้ไปอาจจะมีสมาชิกไหลออกจากพรรค
ไม่มีหรอกครับเดี๋ยว พวกเรา ยืนยันคุยกันให้ชัดเจนแล้วก็เตรียมการเลือกตั้ง อย่าให้เราเตรียมเก้อกันเลยกัน
สี่เดือนมีจริงไหมคะ
ต้องไปถามท่านนายก
นี่จะถามว่าขับพ้นพรรคไหมคนที่ตอบเรื่องนี้เนี่ยเรื่องคุณเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยนะฮะที่ไปโหวตให้คุณอนุทิน ชาญวีรกูลคุณสรวงศ์เทียนทองคุณผู้ชมครับรัฐมนตรีท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะบอกถึงกรณีที่คุณเฉลิมเองมีการโหวตใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขามีคณะกรรมการจริยธรรมจะต้องมีการส่งเรื่องแล้วไปพิจารณาหลังจากนั้นก็จะกลับมาคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยนะฮะส่วนตัวมองว่าท่านใดที่ไม่ได้มีใจอยู่กับพรรคก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะรั้งไว้ย้ำว่าทั้งหมดขึ้นอยู่กับคณะกรรมการบริหารพรรคและคณะกรรมการจริยธรรมมันไม่ใช่แค่คุณเฉลิมดิมันมีทางด้านของคุณศักดาวิเชียรศิลป์ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เพราะล่าสุดจะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลคุณอนุทินแล้วเห็นบอกว่าตามหลักจะต้องขอมติจากกรรมการบริหารพรรคหรือไม่คุณสรวงศ์บอกใช่ถ้าตัวท่านจะนั่งเป็นรัฐมนตรีก็ต้องลาออกจากสสเพราะเป็นสสเขตและในส่วนนี้ต้องพิจารณากันต่อไปเอ้าเหรอ
อืม
และถ้าลาออกนี่ไม่ต้องเลือกตั้งใหม่ใช่ไหมสสเขต
อืม มันตามหลักการมันก็ต้องเลือกตั้งใหม่นะคะ
เออ
พูดแล้วเนี่ย
นี่ฮะแล้วก็มีข่าวว่าคุณศักดาจะไปเป็นรัฐมนตรีแต่ตอนแรกบอกว่าจะไม่ใช่จะไปรวมกับของประชาธิปัตย์และดันคุณนฤทธิ์ขึ้นจะได้ไม่กระทบตำแหน่งสสนะฮะที่จะต้องมานั่งเลือกตั้งกันใหม่เอาล่ะเดี๋ยวรอจับตาดูแต่ถ้าสมมติจะย้ายไปจริงต้องลาออกใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ อา อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเห็นบอกนักข่าวก็ถามเรื่องที่วันนี้เข้าพรรคจะหารืออะไรกับหัวหน้าคุณสรวงศ์บอกไม่มีอะไรแค่มารอฟังหัวหน้าคุณอุ๊งอิ๊งจะสั่งอะไรหรือไม่ตอนนี้พร้อมแล้วสำหรับการเลือกตั้ง
คณะกรรมการจริยธรรมอยู่ของพรรคนะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งปวงก็ต้องชงเรื่องให้กับ กรรมการบริหารพรรคนะครับ ก็อย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปเช่นกันครับว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าถ้า จะเป็นการทำพรรคใหม่หรือว่ากลับมาอยู่ในจุดที่เราต้องตั้งหลักกันใหม่เนี่ยนะครับ ผมก็โดยความเห็นส่วนตัวนะเอาความเห็นส่วนตัวก่อนนะครับ ก็ท่านใดที่ ไม่ได้มีใจอยู่กับพรรคแล้วเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะรักไว้นะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการจริยธรรมแล้วก็คณะกรรมการบริหารพรรคครับ
อย่างคุณกรณีของคุณศักดาเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าจะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอย่างเงี้ยสามารถทำได้ไหมคะ เพราะหลายพรรคก็จะต้องเป็นมติของกรรมการบริหารพรรค
อ่าใช่ครับอ่าอันนี้เดี๋ยวผมถึงที่บอกไงครับว่าถ้าถ้าตัวท่านเองจะนั่งเป็นรัฐมนตรีก็ต้อง อ่าอาจจะต้องลาออกจากสสเนาะเพราะเป็นสสเขตนะครับ
เออมันจะไม่วุ่นอีกเหรอเนี่ย
ค่ะ
อ้าวขณะที่คุณสรวงศ์ในเมื่อคนใหม่เขากำลังจะมาเจ้าตัวก็ต้องอำลาตำแหน่งมีภาพนิ่งนะฮะเห็นบอกว่าร้องไห้เลยใช่ไหม
ค่ะ
สำหรับการอำลาตำแหน่งรัฐมนตรีท่องเที่ยวไหนอันนี้ยังไม่เท่าไหร่มีภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ให้ดอกกุหลาบเนี่ยนะฮะนี่ภาพต่างๆที่หันหน้าตรงสิฮะ นี่หลายๆภาพที่เดินออกมาด้านนอก อันนี้
มอบดอกไม้ค่ะก็จะมีคุณณัฐริยาทวีวงศ์ปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่นะคะได้มอบดอกไม้แสดงความขอบคุณและให้กำลังใจคุณสรวงศ์ด้วยค่ะ ในช่วงท้ายของการอำลานี่ตอนกำลังจะเดินออกจากกระทรวงก็มีเจ้าหน้าที่มอบแล้วก็สวมกอดเนี่ยค่ะ
อืม นี่คุณสรวงศ์ไปนั่งกระทรวงอะไรนะตามโผใหม่จำไม่ได้นะ
ไม่ไม่สิคะเป็นเพื่อไทย
อ๋ออ๋อลืมลืมลืม
เป็นเพื่อไทย
ลืมเป็นเพื่อไทยนี่ฮะ
เป็นฝ่ายค้านแล้วค่ะตอนนี้เป็นฝ่ายค้านแล้วค่ะ
อ๋อเออเออเออ นี่ฮะ
นี่ร้องไห้ร้องไห้
ลืมถ้าบอกว่าไปนั่งกระทรวงอะไรเดี๋ยวดูเอาก็เพิ่งพูดเรื่องงูเห่าแป๊บๆโทษโทษโทษนี่ฮะ
เออเนี่ยค่ะ
นี่ เอากลับมาตรงนี้คุณผู้ชมครับส่วนอีกพรรคหนึ่งเห็นบอกเขาพูดเลยนะว่าเขาได้สี่ที่นั่ง
อืม
นั่นก็คือพลังประชารัฐครับถึงแม้ว่าลุงป้อมจะไม่มาเพราะลุงป้อมจะไม่รับตำแหน่งพลเอกประวิตรแต่วันนี้คุณผู้ชมครับคุณสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐบอกชัดเจนว่าพลังประชารัฐได้สี่เก้าอี้เป็นรัฐมนตรีว่าการสองรัฐมนตรีช่วยสองซึ่งคณะกรรมการบริหารพรรคได้ให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านเป็นผู้ตัดสินว่าใครจะไปดำรงตำแหน่งแหมพูดซะอย่างนี้แล้วจะไม่มีคุณสันติได้ยังไงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม อืม
คุณสันติมีข่าวว่าจะไปนั่งสาธารณสุขใช่ไหมครับเมย์
ใช่ใช่ค่ะรองนายกด้วย
แล้วก็คุณตรีนุชเทียนทองจะไปนั่งกระทรวงแรงงานนักข่าวก็ถามด้วยเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ บอกว่าเนี่ยในเรื่องของเอ่อโผครม.จะส่งชื่อภายในวันนี้ไหมนะคะเพราะว่าภูมิใจไทยเขาก็ดูมีความพร้อมคุณสันติบอกว่าพลเอกประวิตรกำลังพิจารณาอยู่โดยหลังจากประชุมวันนี้เดี๋ยวจะไปคุยกับพลเอกประวิตรถ้าอนุมัติชื่อใครก็จะส่งชื่อไปที่พรรคภูมิใจไทยค่ะ
อืม นี่
ส่วนกระทรวงกลาโหมเป็นสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐไหมคุณสันติบอกไม่อยากพูดถึงเพราะเป็นกระทรวงความมั่นคงขณะนี้บ้านเมืองต้องการศักยภาพสูงสุดเต็มที่พรรครัฐบาลก็กำลังคงพิจารณาอยู่นะคะ
และนักข่าวก็ถามว่ารัฐมนตรีกลาโหมอ๋อเป็นแกนนำโควต้าของพรรคแกนนำใช่ไหมเล่าหรือแล้วแต่ภูมิใจไทยเขาจะส่งใครคุณสันติตอบไม่รู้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 เราไม่รู้ไม่รู้จริงๆนักข่าวก็เลยบอกเอ๊ะหลังๆพูดเหมือนพลเอกประวิตรแล้วนะไม่รู้ไม่รู้เนี่ย
เออใช่
นะครับอนุทินก็ได้มอบหมายให้พรรคพลังประชารัฐนะครับ สามตำแหน่งนะครับ ก็มีตำแหน่งว่าการสองตำแหน่ง ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วย หนึ่งตำแหน่งนะครับ วันนี้จึงได้ประชุมพรรค นะครับเพื่อ ให้คณะกรรมการบริหารเนี่ย ได้อนุมัตินะครับซึ่งคณะกรรมการบริหารของพรรคก็ได้ อนุมัตินะครับตามที่ ได้รับนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คณะกรรมการบริหารทุกท่านก็พร้อมใจกันนะครับ ให้มอบให้ ท่านหัวหน้าพรรค นะครับเป็นผู้ตัดสินใจ นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับว่าสามตำแหน่งนี้จะ มอบให้ บุคลากรของพรรคที่ เป็นสส นะครับ
เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีหนึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการสองและรองนายกอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นรวมกันเป็นสี่นะฮะเอาคุณวันเฉลิมเนี่ยไหมสั้นๆวันนี้คุณวันเฉลิมก็มาเพราะว่าคุณเฉลิมอยู่บำรุงไปโหวตหนุนใช่ไหมเมย์
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะ
หนุนทางด้านคุณอนุทินซึ่งคุณเฉลิมยังไม่โดนขับนะฮะยังอยู่เพื่อไทยคุณวันเฉลิมว่ายังไงบ้างวันนี้
บอกว่าจริงๆเนี่ยทางด้านของร้อยตำกรณีของคุณพ่อคือร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยโหวตสวนมติพรรคเพื่อไทยนะก็คือเหมือนเป็นการจี้ค่ะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยน่าจะรีบขับคุณพ่อให้พ้นพรรคเพราะว่าตอนนี้รออยู่นะคะแล้วไม่รู้ว่าคุณพ่อจะลาออกจากพรรคเพื่อไทยหรือไม่แต่ก็ถามกลับบอกว่าพรรคเพื่อไทยทำไมไม่ขับคุณพ่อรอให้พรรคเพื่อไทยขับอยู่แต่ส่วนตัวเดาใจคุณพ่อไม่ถูกหรอกว่าจะลาออกเองหรือรอให้พรรคกลับมาออกขับออกแต่เมื่อพ่อโหวตสวนมติพรรคพรรคเพื่อไทยก็ควรจะขับคุณพ่อออกนะ
ทราบฮะแล้วทำไมพรรคเพื่อไทยไม่ไม่ขับคุณพ่อผมออกครับ ครับก็ผมเดาใจคุณพ่อไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าจะจะลาออกหรือรอให้พรรคขับ แต่ในเมื่อคุณพ่อ โหวตสวนมติพรรคเนี่ย ก็พรรคเพื่อไทยควรจะขับออกหลายคนบอกว่าทำไมไม่ไม่ลาออกเองเพราะว่าหลายคนถามว่า คุณพ่อได้เป็นสสเพราะพรรคเพื่อไทยทำไมไม่คิดบ้างล่ะครับว่ามีอีกหลายต่อหลายคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเพราะมีท่านเฉลิมอยู่ในพรรค
จริงๆคุณพ่อพูดถึงอนาคตทางการเมืองหรือยังคะในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่เกิด
ยังไม่ได้คุยกันครับยังไม่ได้คุยกัน
แน่นอน
<laughs> ก็สถานการณ์เป็นอย่างนี้แล้วนะฮะก็ก็เราก็รอดูกันต่อไปรอดูกันต่อไป
ก่อนโหวตคุณอนุทินคุณพ่อได้พูดอะไรให้บอกเหตุผลไหมฮะ เหตุผลที่โหวตให้อะ
บ้านเมืองต้องเดินหน้าต่อครับ ผมเนี่ยแอบยุคุณพ่ออยู่ในใจ ว่าให้โหวตพี่หนูอนุทิน นะครับแต่คุณพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อตัดสินใจก่อนสุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะครับ
นี่ครับถ้าขับออกก็คือย้ายพรรคได้เลยใช่ไหมเมย์
ใช่ถูกต้องค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เก็บไว้อย่างนี้เพื่อไทยใช่ไหม
อืมใช่
คือมาตรการการเก็บไว้นี่คือเหมือนกับ เป็นการลงโทษไกลๆใช่ไหมเมย์ว่าคุณจะไปนั่งที่อื่นไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นั่งรัฐมนตรีก็ไม่ได้เออเนี่ยฮะแต่ก็แปลกใจก็คือของเพื่อไทยไงคุณศักดาใช่ไหม
เออ อืม อืม
ก็ยังเขาไม่ขับแล้วเขาไม่ไล่คุณจะไปนั่งรัฐมนตรีก็ไม่ได้
อืม